เขมรเล่นกันเองแล้วค่ะ นายพลดังเขมรโพสต์รูปคู่พี่ใหญ่สไลดึก ยังไม่ตายแต่เจ็บหนัก ลั่นถึงชาวกัมพูชาให้เลิกปั่นให้แตกแยก ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด ค่ะ กองทัพกัมพูชา เผยแพร่แถลงการณ์ที่ออกโดยพลเอกสไลดึก รองผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชา และผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สาม เนื้อความแสดงความชื่นชมรัฐบาลของไทยและกัมพูชา สำหรับการลงนามในปฏิญญาร่วม ว่าด้วยข้อตกลงสันติภาพที่ประเทศมาเลเซียเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พลเอกสไลดึก ระบุว่า พวกเราเหล่าผู้บัญชาการ เจ้าหน้าที่ นายทหารประทวนและพลทหารในกองพลสนับสนุนที่สาม ขอร่วมแสดงความยินดีกับรัฐบาลของทั้งสองประเทศ ภายใต้การนำของพณท่านฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และพณท่านอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย ที่ได้ลงนามปฏิญญาร่วม ว่าด้วยข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ร่วมกับพณท่านอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีแห่งมาเลเซีย และประธานอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทสำคัญของพณท่านโดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ผู้ริเริ่มและอำนวยความสะดวกในกระบวนการเจรจาสันติภาพ จนกระทั่งมีการลงนามกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย กองพลสนับสนุนที่สาม ถือว่าข้อตกลงข้างต้นเป็นก้าวสำคัญสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และเปลี่ยนพื้นที่ชายแดนที่เป็นข้อพิพาทให้กลายเป็นพื้นที่แห่งสันติภาพ มิตรภาพ ความร่วมมือและการพัฒนาร่วมกันขณะเดียวกันกองพลสนับสนุนที่สามขอแสดงความขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากสาธารณรัฐประชาชนจีน และประชาคมโลกในกระบวนการแสวงหาสันติภาพอันทรงคุณค่านี้ กองพลสนับสนุนที่สามขอย้ำอีกครั้งว่าสันติภาพเป็นสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์และล้ำค่า เป็นความปรารถนาเพียงหนึ่งเดียวของประชาชนทุกคน และเป็นรากฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่เราทุกคนจำเป็นต้องร่วมกันปกป้องและธำรงไว้ กัมพูชาและไทยเป็นเพื่อนบ้านถาวร ที่ต้องร่วมมือกันรักษาสันติภาพ เสถียรภาพ ความสามัคคี และการพัฒนาร่วมกันบนพื้นฐานของความเคารพ และความซาบซึ้งซึ่งกันและกัน ความเข้าใจ และความไว้วางใจซึ่งกันและกันเพื่อประโยชน์ร่วมกัน โดยยึดหลักจิตวิญญาณแห่งความเป็นเพื่อนบ้านที่ดี ผ่านการยึดมั่นในวัฒนธรรมการเจรจาทางการทูตและการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ อีกครั้งหนึ่งพวกเราทุกคน ผู้บัญชาการเจ้าหน้าที่นายทหารประทวนและพลทหารของกองพลสนับสนุนที่สามขอปฏิญาณว่าจะปกป้องสันติภาพ ความมั่นคง อธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดน และเอกราชของชาติอย่างมั่นคง ภายใต้การนำอันชาญฉลาดของพณท่านฮุนมาเน็ต เพื่อพัฒนากัมพูชาให้เป็นประเทศที่เข้มแข็งและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นต่อไป ทั้งนี้แถลงการของพลเอกสรัยดึกเนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวนะคะว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วจากเหตุปะทะระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อเดือนกรกฎาคม หกแปด จนล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด นะคะ ที่เพจไทยบูมาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ก็โพสต์ข้อความระบุว่านายพลพรัมเพงโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเมื่อวานนี้ระบุว่าสรัยดึกมีชีวิตอยู่แล้วก็สุขสบายดี นายพลพรัมเพงในภาพใส่เสื้อแขนยาวสีดำได้โพสต์ภาพที่เขาและนายทหารระดับสูงของเขมรคนอื่นๆถ่ายภาพร่วมกันณสถานที่แห่งหนึ่งโดยชัดเจนว่ามีนายพลสรัยดึกร่วมถ่ายภาพด้วยนายพลพรัมเพงระบุในโพสต์บอกว่าสวัสดียามเย็น ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่นี่หนาวมาก อุณหภูมิ สิบหก องศา เป็นไง หายสงสัยกันหรือยัง นักวิ่งระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร นายพลพรัมเพงเรียกตนเองว่านักวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เพราะเขาชอบการวิ่งเป็นชีวิตจิตใจ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับพี่ใหญ่ หมายถึงสรัยดึก สุขภาพของท่านยังแข็งแรงมาก ยังอยู่ดูแลกันได้อีกนาน เลิกป้ายสี เลิกยุแยงให้แตกแยก เลิกบิดเบือนความจริงเสียที เวลานี้เขมรต้องการความสามัคคี ความเป็นเอกภาพ ร่วมแรงร่วมใจกันปกป้องแผ่นดิน ถ้าวิเคราะห์จากภาพเป็นภาพที่ถ่ายในช่วงฤดูหนาว เพราะว่าเครื่องแต่งกายต่างๆ ก็ออกมารูปแบบนั้น แต่ถึงอย่างไรก็ดี ทุกวันนี้ภาพที่เห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะมี เอ ไอ เข้ามาก็ต้องดูอย่างระมัดระวัง